อีกมติหนึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีก็รับทราบรายงานนะครับของคณะกรรมการที่พิจารณาช่วยเหลือผู้ที่ประสบสาธารณภัยก็คือเหยื่อความรุนแรงที่จังหวัดหนองบัวลำภู นะครับวันนี้ได้มีการรายงานสรุปตัวเลขของผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามสิบหกราย มีการจ่ายเงินเยียวยาไปทั้งหมด สี่สิบสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นะครับคนตายเนี่ยจะได้ หนึ่งล้านบาทนะครับทั้งเงินกองทุนและก็เงินของบริจาคนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการรายงานตัวเลขกันอย่างชัดเจนนะครับก็มีการจ่ายเพิ่มเติมจากเงินที่บริจาคด้วย ก็รวมแล้วทั้งหมดนะครับที่ได้รับนะครับในจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ซึ่งทั้งหมดสามสิบหกนะ สรุปแล้วที่มีการจ่ายไปในจำนวนสามสิบห้ารายที่เสียชีวิตเนี่ยสี่สิบล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็กรณีที่คุณครูที่ตั้งครรภ์และเสียชีวิตด้วยนะครับแปดเดือนนี้ก็ได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก สองแสน บาทจากกองทุนบรรเทาสาธารณภัยจากทำเนียบรัฐบาลนะครับรวมแล้วทั้งสิ้นคุณครูได้รับไป หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับถ้วนๆก็ทุกท่านได้รับเงินทั้งกองทุนและก็เงินบริจาคก็หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ก็มีการรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบเป็นการเพิ่มเติมเป็นการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ ประสบสาธารณภัยนะครับให้กับครอบครัวครับคุณผู้ชมครับ